สวัสดีครับทุกคนครับผมเฮียแม็กเล้งแซ่บแห่งเกาะช้างนะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมารีวิวลำโพงนะครับของ Marshall นะครับสองรุ่นนะครับรุ่นที่มีแบตกับไม่มีแบตนะครับรุ่น มีแบตคือรุ่น Marshall Tufton นะครับกำลังขับ 80 วัตต์ครับอยู่ทางขวามือของผมส่วนทางซ้ายมือสีน้ำตาลนั้นนั่นคือ Marshall Stanmore 2นะครับกำลังขับ 80 วัตต์เช่นกันครับทั้งคู่กำลังขับเท่ากันนะครับ วันนี้ผมจะพามาฟังเสียงว่าเสียงของทั้งคู่จะเป็นยังไงนะครับวันนี้คลิปผมมีคำตอบแน่นอนครับทีนี้ก่อนที่จะไปฟังคลิปนะครับผมก็ขอมาที่โหมดปรับเสียงกันก่อนนะครับเป็นลำโพงใหม่ทั้งคู่นะครับผมก็ เปิดเบสกับแหลมนะครับ ไว้ที่สูงสุดทั้งคู่แล้วกันนะครับส่วนเสียงผมจะปรับทั้งคู่นะครับมาที่ความดังนะครับ นี่นะครับผมจะปรับความดังของ Tufton นะครับลงมาที่70เช่นเดียวกับ Stanmore นะครับผมจะปรับเสียงของทั้งคู่นะครับมาอยู่ที่70เท่ากันนะครับ นี่ครับ เช็คดูนะครับนี่ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วนะครับทีนี้เราไปลองฟังเสียงกันครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness and goes. My weakness comes and goes.
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับเมื่อได้ฟังเสียงแล้วนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ไม่รู้ว่าหูของทุกคนเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมให้ Tufton นะครับ แปลกใจมากๆว่าทำไม Tufton เป็นลำโพงที่ไม่ได้เสียบปลั๊กนะฮะแต่ว่าเสียงเบสนะครับค่อนข้างแบบ หนักหน่วงรุนแรงกว่านะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ความใสก็ใสกว่านะครับ อาจจะ drop เรื่องเสียงกลางนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าลำโพงที่มีแบตอย่าง Tufton ทำได้ดีมากๆนะครับ ทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ราคามือสองก็ห่างกันประมาณ 5,000 นะครับ Marshall Tufton จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 18,000 ถึง 20,000 นะครับ ส่วน Marshall Stanmore นะครับ ถ้าเป็นเครื่องศูนย์ก็จะอยู่ประมาณ 14,000 15,000 นะครับ แต่ถ้าเป็น เครื่องร้านก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 11,000 นะครับ บาทนะครับสำหรับราคามือสองนะครับ ก็ไปหาซื้อมาฟังกันได้นะครับ ส่วนตัวแล้วถ้าเรื่องเสียงผมให้ Tufton ครับ ส่วนความสวยงามผมให้ Stanmore 2นะครับ แล้วทุกคน มีความเห็นเป็นอย่างไรครับ ช่วยคอมเมนต์ช่วยแนะนำในคอมเมนต์ได้ครับผม ส่วนคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ